สวัสดีจ้าเพื่อนๆขอให้จ้าเพื่อนมาเบิ่งอีหยัง
ผมเป็นลิงเด้อ
สบายเกินสบายเกินจ้าเพื่อนเบิ่งตะพบ
อันนี้คนคน
ตะพบเฮ็ดนางร้านขึ้นไปแล้วนะจ้ะ อันตะพบไปห่อบักตองจ้ะไม้มันสุดแล้วจ้ะไม้ยาว ไปตัดจักกอมามันยาวไม้สุดคอแล้วจ้ะวันนี้ มันอยู่สูงๆไม้บ่เฮิงมาตะพบนางร้านแต่ว่า บ่ไม่ยากหรอกจ้ะเพื่อนๆห่อบักตองก็สบายเกินเดี๋ยวเด้อใหญ่อ้อยอีหยังก็ใหญ่อ้อยข้องใส่ไฟใหญ่อ้อยหาไปเบิ่งอีหยังข้างด้านล่าง เมืองเนี้ย <laughs> ก็เอาว่าเลยคือต้นไปเอาพัดลมไปเปิดอย่างถึงนะ โอ้
มันฮ้อน
สบายเกินอย่าห่อบักกระท้อนก็ได้แต่เขาขึ้นไปห่อกระท้อนเบิ่งเด้อค่ะ
หัดเกือบบูด <laughs>
นี่ พอดีไม้มันสุดแล้วค่ะไปตัดจักกัน ไปตัดไม้ไผ่มาไม้มันสุดแล้วมันบ่เฮิงค่ะมันเนี่ย แต่โหเห็ดนางลานขึ้นไป เห็ดนางลานขึ้นไปก็บ่เป็นอิหยังหรอกค่ะเพื่อนๆสบายโพด <laughs> อยู่บนต้นไม้ก็เย็นแล้วเนาะค่ะเนาะอยากอัดลมขึ้นไปอยู่เบิ่งแน่
โอ้มันเอาดิ
<laughs> พัดลมไปเปิดสบายบักสบายอัน เกิดบ่อันนั้นยังก็ล่ะ บ่มีผู้ใดเกิดแต่พบบอกว่าเขาคอบักตองอยู่ถึงต้นไม้พัดลมไปเปิดมีผู้ใดเฮ็ดบ่ค่ะแม่แม่เพื่อน
<laughs>
เออ
ทำแล้วต้องให้มีความสุข
เอ้ย
ทำแล้วมีความทุกข์ไม่ต้องทำ
แต่พอเพิ่นว่าว่า ต้องมันเป็นยากแกได้เป็นแล้วก็เลยเสียดายก็เลยห่อให้เบิดทุกหน่วย ไม้ไผ่มันสุดแล้วจ้ะสุดแล้วมันยาว
เป็นเป็นกล้องสิ
มันสูงแล้ว
นั่นแหละ ติดเลี้ยง
แต่ครบห่อค่ะห่อเต็มเลยจ้ะ
อ๋ออันตรายที่สุดแล้ว โลก
จ้าคราวนี้ละจ้าเพื่อนๆ <laughs> อ้อยหามาเบิ่งแต่หบห่อบักกระทอนห่อบักตอง <laughs> เนี่ยค่ะเอาหัดลมขึ้นไปเปิดจะถึงต้นไม้เขาเลยจ้าเพื่อนๆแต่หบห่อบักกระทอน
แค่อย่าง บ่เคยเห็นติ สิ่งใดที่คนเขาไม่ทำ
ห่อบักตอง
เราต้องทำ
พอดีไม้สุดแล้วเห็นเห็ดอันนางลานขึ้นไปอีกจ้ะไม้ไผ่มันสุด
เราต้องมาเรียนแบบคน
เบิ่งเด้จ้ะ เฮ็ดขึ้นไป
เติบ เอาเอาเอาบ่อยู่ อ๋อบ่เข้าที่
จ้าคราวนี้ละจ้าเพื่อนๆสวัสดีค่ะอย่าอ้อยค่ะเพื่อนๆมาเบิ่งตาโพพอมากระทอน สุดแสนจะสบายเอาพัดลมขึ้นไปเปิด
แปลกประหลาดบ่ครับแปลกประหลาดบ่
ตาโพวัสลาดวะว่าจะ
ผู้ใดอยากเฮ็ดก็เฮ็ดเอาเด้อ
เอาพัดลมขึ้นไป พัดลมไปไว้พุ่นนะคะถึงต้นไม้เขานะ
ความสุขอยู่ที่เราเป็นคนทำ
นี่จ้ะจ้าคราวนี้ละจ้าเพื่อนๆสวัสดีค่ะ
เฮ็ดแล้วบ่มีความสุขอย่าเฮ็ดเฮ็ดแล้วมีความสุขเฮ็ดโลด
ตะหบเก็บของมาแล้วจ้ะมันลงมาแล้วจ้ะเพื่อนๆอย่าอ้อยให้ให้เบิ่งไม้ <laughs> ไม้ตะหบนี่ไม้ <laughs> นี่ค่ะ มีอันที่หนึ่งอันสองแล้วอันสามไม้ ระดับความนั้นหอไม้หอบักต้องจ้ะระดับความต่ำความสูงมันมีสามไม้ตะหบเพชรสามอัน มันนี่มันสุดแล้ว <laughs> ไปตัดไม้ไผ่มามันอันยาวสุดแล้วค่ะมันยื้อบ่เฮิงแต่หบก็เลยเฮ็ดนางร้านขึ้นไป แต่หบก็เลยเฮ็ดนางร้านขึ้นไปแต่หบเก็บกันนะ <laughs> เก็บของลงมาแล้วจ้ะเก็บพัดแล้วพัดลมออกมาแล้วจ้ะ อืมนี่ค่ะ นี่ไม้หอบักตองแล้วค่ะ อันอันนี้อันสั้น อันต่ำๆเหาไว้ห่อต่ำ ระดับความสูงปานกลาง <laughs> ความสูงสูงสุดแล้วนี่ก็เลยไม้มันยาวแบบตัดมาสุดๆยาวๆแล้วมันก็เลยห่อบ่เฮิงยังห่ออยู่เฮิงดินก็เลยได้เฮ็ดนางร้านขึ้นไปค่ะนี่นะคะเพื่อนๆ จ้าคราวนี้ละจ้าเพื่อนๆสวัสดีรอบสองและรอบสามจ้า